เก็บเสร็จแล้วเข้าสี่เลย ระวังเสีย ระวังไอ้นี่นะตรงบันไดอะ
เสียยี่ห้อหมดเลย
ไปครับช่างเยียวครับบอก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แถวบ้านไทยเขาก็เรียกเทรลเลอร์เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราจะแยกนะครับในเลน B จะเป็นหัวลากนะครับซึ่งจะแยกการแข่งขันนะครับ ส่วนในเลน A นะครับจะเป็นเทรลเลอร์นะครับซึ่งจะไปมัดรวมกับ นะครับรถพื้นเรียบเฮ้ยผู้หญิงขับ โชคเลี้ยงรักษา เอาละครับเจ๊ขับครับ หัวนั่งข้างในครับ เอาละครับ พี่ชายอ๋อโทษครับโทษครับเจ๊ เจ๊หนูโชคเลี้ยงรักษา เจ๊บอกว่าเจ๊ยังโสดผัวไม่มีสวยและรวย ขับ10 ล้อได้ครับ โอเค ครับเจ๊จะทำการหักล้อเข้าไฟอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โหครับ ไม่รู้เจ๊ขับไม่ดีหรือไอ้คนบอกมันไม่รู้เรื่อง
อ่ะ ฟังนะครับ ฟังผมนะครับ10 ล้อของมาเร็วนะครับ ที่ไป qualify ด้านนอกมานะครับ ที่หนึ่งนะครับ เบอร์ที่เข้ารอบมานะครับ201นะครับ204 206แล้วก็202นะครับ ที่เข้ารอบมานะครับในรอบ4คันนะครับ เตรียมรถนะครับแห้งหรือว่าอะไรค่อยจัดกันให้นะครับ เบอร์ที่เข้ารอบนะครับ201 204 206แล้วก็202นะครับที่เข้ารอบมานะครับ ล้อเขามาเร็วนะครับฟังให้ดีนะครับคือ10 ล้อเขามาเร็วนะครับ
ของมันเร็วนะครับ201
ส่วนปั๊ม
อย่าไปเครียดกับการแข่งขันครับคิดซะว่ามาปาร์ตี้บาร์บีคิวแคมปิ้ง
ปักเลยครับ 500สมัครเบอร์เดียว300ครับ
ไม้10 บาทครับพี่ไม้10
สมัครได้เลยนะครับ
บาท
มีรางวัลให้4รางวัลนะครับมีถ้วย4ถ้วยนะครับ6ล้อมัดรวมนะครับใครมัดรวมนะครับ6สูบ5สูบ4สูบนะครับที่เข้ารอบมานะครับ508 502 513 501นะครับรถที่เข้ารอบมานะครับฟังผมนะครับ508 502 513 501นะครับรถที่เข้ารอบมานะครับ รถที่เข้ารอบมานะครับ
โอ้ย
พี่บอลครับ แบ็คเก็ตมาเลยครับ25วิครับแบ็คเก็ต25วิครับ มาเลยครับ
จบจากแพ็กเกจนะครับหมวดรถบรรทุกนะครับ10 ล้อดับดินนะครับ เดียวครับดูคันนี้เป็นตัวอย่างครับในเลน B นะครับรถสีเหลืองนะครับ16 17 18